สึกว่าสถานการณ์กำลังรุมเร้าเข้ามาแล้วในส่วนของก้าวไกลหลายๆคนก็ รุกเต็มที่โดยการใช้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นศาลตั้งต้นเดี๋ยวคุยกันนะครับว่าสถานการณ์ณขณะนี้ จะดำเนินไปในถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยเวลาโดยประมาณเนี่ยอีกนานแค่ไหนแล้วก้าวไกลจะยังไงกันต่อการเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนโฉมหน้ากันยังไงในลักษณะใกล้ๆที่เราจะเห็นนี้คุยกันครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลครับอาจารย์ธนพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีระศักดิ์ครับคุณปัฐมาภรณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อาจารย์ตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนกำลัง นักร้องเองหรือว่าพรรคการเมืองหรือว่าใครหลายๆคนที่อาจจะอยู่คนละฝั่งกับก้าวไกลอ่ะกำลังเต็มที่เลยในการที่จะเร่งเร้ากันเหมือนกันขั้นตอนจากนี้ไม่ว่าจะเป็นสองขาที่บอกไปขาไปทางปปตขาไปทางปปช
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ
มันจะเร็วที่สุดหรือว่าคำวินิจฉัยจะออกมาประมาณยังไงอาจารย์ครับลองลองลองบอกนิดนึงครับอาจารย์
ครับ ครับ ได้ครับผมเอาทั้งสองสายนะครับผมขอแยกเป็นสายที่หนึ่งก่อนนะครับสายที่
อ่า อ่า
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยไปที่กกตเนี่ยอันนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับพรรคการเมืองนะครับมาตรา
ครับ
เก้าสิบสอง วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ ในเนื้อหาของกฎหมายเนี่ยก็บอกชัดเจนว่าถ้าคณะกรรมการนะครับรับรู้รับทราบนะครับว่ามีการกระทำที่ว่าเนี่ยก็คือล้มล้างเนี่ยนะครับ แล้วให้คณะกรรมการเนี่ยนะครับสอบสวนนะครับแล้วก็สรุปเรื่องเสนอศาลรัฐธรรมนูญเพื่อมีคำสั่งที่จะยุบพรรค นะครับกฎหมายเขียนตรงนี้แหละครับก็คือทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับนอกจากกกต.ก็ต้องสอบสวน
ครับ อืม
นะครับเมื่อสอบสวนเสร็จก็ส่งศาลยุบ นะครับเมื่อยุบก็แน่นอนว่าก็ก็ต้องมีการตัดสิทธิ์ นะครับคราวนี้ถามว่าในเส้นทางที่หนึ่งเนี่ยครับจะใช้เวลาประมาณกี่วันก็ต้องไปดูระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับว่า ในมาตรา
อืม
เก้าสิบสอง เนี่ยนะครับระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับ เอาเป็นว่านะครับสรุปง่ายๆว่าการใช้ระยะเวลานะครับพิจารณาในส่วนของกกตเนี่ยนะครับประมาณนะครับประมาณเก้าสิบวัน เป็นอย่างมาก
อืม
นะครับประมาณเก้าสิบวันเป็นอย่างมากก็แปลว่าเดือนนี้กุมภาใช่ไหมครับกุมภามีนา
ครับ อ่า
ค่ะ
เมษาแปลว่าเรื่องจะต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคเนี่ยประมาณเดือนพฤษภา นะครับแล้วกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเรื่องของการยุบพรรคเนี่ยก็คงจะไม่ใช้ระยะเวลานาน
อืม
นะครับก็น่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนก็ประมาณเดือนมิถุนายน นะครับหรือกรกฎาคมก็คงจะมีคำสั่งยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิคณะกรรมการบริหารพรรคอันนี้คือ
ครับ
เส้นทางแรก นะครับในส่วนที่เกี่ยว
อืม
ค่ะ
กับพรรค
ครับ
เส้นทางที่สองคราวนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวกับตัวสสในเรื่องของจริยธรรม อันนี้ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต นะครับอันนี้เนี่ยนะครับในช่องนี้นะครับก็มีนักร้องไปยื่นแล้ว นะครับกรณีแรกเนี่ยไปที่ศาลรัฐธรรมนูญส่วนกรณีหลังนี่ครับปปช.ก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งมาทำหน้าที่ไต่สวน
ใช่
นะครับว่า
อืม
ใน สี่สิบสี่ ท่านเนี่ยนะครับ จะทำการเข้าข่ายล้มล้างซึ่งถือเป็นผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยกี่ท่าน เมื่อคณะกรรมการปปชนะครับได้ไต่สวนเสร็จแล้วก็ส่งไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม
นะครับซึ่งโทษสูงสุดก็คือตัดสิทธิในการลงสมัครรับในการลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตครับ นะครับ
อืม
ถ้าเป็นการผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเรื่องล้มล้างการปกครองเนี่ยเข้าข่ายแน่นอนว่าจะทำผิดจริยธรรมร้ายแรง
ขั้นตอนนี้ นานไหมฮะ
นะครับดังนั้นใน สี่สิบสี่
อืม
ท่านเนี่ยนะครับก็คาดว่าจะโดนกันหมดแล้วครับ นะครับก็คาดว่าจะโดนตัดกันหมดครับ
ไม่ไม่ไม่รายบุคคลเหรออาจารย์จ๊ะ ไม่รายบุคคลเหรอฮะเรื่องเรื่องเรื่อง
ฮะก็คือ ฮะ
สี่สิบสี่คนเนี่ย
ผม ผมคิดว่าวันนี้พรรคก้าวไกลนะครับหรือนักวิเคราะห์ทางการเมืองเวลาประเมินสถานการณ์เนี่ยไม่มีใครประเมิน best ไม่มีใครประเมิน best scenario นะครับทุกคนทราบดีว่าต้
อืม
<laughs>
องออกมาเป็นต้องออกมาเป็น the worst case แน่นอน
worst
นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับคุณป๋องเราดูมติของศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ว่าออกมาเก้าต่อศูนย์ นะครับแล้วเราลองดูเนื้อหาของคำวินิจฉัยนะครับคุณวีระศักดิ์กับคุณปัทมาภรณ์ก็จะเห็นว่าศาลเนี่ยกวาดมายิบเลย
อืม
นะครับกวาด
อืม
อืม
พยานหลักฐานมายิบเลย นะครับซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับศาลก็ใช้วิธีการเอามาเชื่อมโยงกันให้เห็นว่าเป็นขบวนการเดียวกัน นะครับ
อืม
เอาเอาง่ายๆว่าถ้าสมัยปีห้าสามเนี่ยครับ
อืม
สมัยนั้นสอชเนี่ยนะครับคุณสรรเสริญเนี่ยนะครับ
อ่ะ
คุณสรรเสริญที่เคยเป็นโฆษกสอชเนี่ยนะครับ เคยนำเสนอเรื่องผังล้มเนี่ยนะครับมา
อืม อ๋อ
นะครับแต่นี่มัน
อืม
เจ้า
เป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันจะหนักแน่นกว่าผังล้มของพันเอกสรรเสริญเยอะครับ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยสถานภาพทางกฎหมายเนี่ยนะครับมีผลผูกพันกับทุกองค์กร
อืม
นะครับแล้วเราลองดูสิครับว่าพยานหลักฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านใช้เนี่ยท่านมาจากสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
อืม
มาจาก
อืม
ครับ
สภาความมั่นคงแห่งชาติมาจากสำนักงานศาลยุติธรรมมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
นะครับเพราะนั้นสี่ สี่สิบสี่ท่านเนี่ยนะครับศาลศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นคนชี้เป้าเอง นะครับเพราะนั้นโอกาสรอด
อืม
อืม
จริยธรรมเนี่ยนะครับยากมากครับนะครับผมผมถึงบอกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งแหละนะครับที่ที่ที่เชื่อว่าสี่สิบสี่คนน่ะโดนหมดครับผม
ค่ะอ่าแล้วถ้าอย่างนี้
อืม
ครับ
อาจารย์คะถ้าให้ชั่งน้ำหนักนะระหว่างยุบพรรคกับสี่สิบสี่เนี่ยอันไหนน่าจะโดนกว่ากัน
ครับ ครับ อ๋อการยุบพรรคจะต้องเร็วกว่าแน่นอนครับ นะครับเพราะ
อืม
อืม
ว่า กระบวนการในการยุบพรรคเนี่ยนะครับระเบียบกกตเนี่ยนะครับเขาวางกรอบเวลาไว้ชัดเจน นะครับแล้วการพิจารณาในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องใช้ก็ไม่ต้องใช้การต่อสู้ที่ยาวนานนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
อืม
พรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้ใช้ข้อต่อสู้นี้นะครับในในตอนที่ถูกร้องตามมาตรา สี่สิบเก้า ที่ถูกวินิจฉัยว่าล้มล้างอยู่แล้ว นะครับการที่ศาลเนี่ยจะหยิบยกคำวินิจฉัยเดิมของตัวเองนะครับแล้วเอามาเดินหน้าลงโทษเลยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ใช้ระยะเวลาไม่นาน
อ๋อ
เทียบกับของ
อืม
ของปปชเนี่ยนะครับอันนี้ต้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแน่นอนว่าทั้งสี่สี่ท่านเนี่ยครับ ก็จะต้องใช้สิทธิ์ในการต่อสู้ นะครับจะมีทนายความจะมีอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
นะครับพูดตรงว่าสี่สิบสี่คนเนี่ยเวลาเขาฟ้องเนี่ยนะครับเขาฟ้องเป็นรายบุคคล นั่นก็แปลว่าทั้งสี่สิบสี่
อืม
อืม
คนนะครับก็จะมีก็จะต้องขึ้นศาลเป็นรายบุคคล นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระยะเวลาในการต่อสู้ในศาลฎีกาเนี่ยก็จะนานกว่านะครับคดียุบพรรคแน่นอนครับ
อืม
อืมเดี๋ยวที่คุณลงไกลวันนี้ส่ง
ครับ
อี เอ็ม เอส เลยนะบอกให้เร่งเนี่ย อาจารย์จ๊ะยังไง
ครับ ใช่ครับคือคือคือจริงๆแล้วไอ้กระบวนการในศาลฎีกาเนี่ยคงจะเร่งรัดไม่ได้นะครับเพราะว่า
อ่า อืม
วิธีพิจารณาคดีอาญาเนี่ยมันต่างจากคดีการเมืองของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับคดีอาญาเนี่ยนะครับก็ผู้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ในทุกในทุกประเด็น
อืม
แน่นอนว่าทั้งสี่สี่ท่านก็คงจะแต่งตั้งทนายความต้องมีการเบิกความอ้างพยงพยานอะไรกันในแต่ละท่านเนี่ยก็คงสู้กันใช้ระยะเวลานานแต่จุดสิ้นสุดเนี่ยนะครับ ผมก็มีความมั่นใจว่าศาลท่านก็คงจะพิพากษาว่าผิดจริยธรรมนั่นแหละ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราเทียบเคียงนะครับกรณีคุณช่อ
อืม
หรือกรณีเสียบบัตรแทนกันล่าสุดที่พรรคภูมิใจไทยเจอเนี่ยนะครับก็โดนก็โดนจริยธรรมร้ายแรงหมดเลย นะครับเอาเป็นว่าสส
ค่ะ
อืม
คนไหนถูกร้องศาลฎีกาแผนกคดี ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสำหรับกรณีจริยธรรมนะครับตั้งแต่ใช้เรื่องนี้มาเนี่ยยังไม่เคยมีหลุดรอดไปได้เลยแม้แต่คนเดียวครับ
อืม
อืม คือแต่ดูในส่วนของคุณชัยธวัฒน์ที่อาจารย์ที่วันนี้
อย่าง
ครับ
เขาไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เขาก็พูดเอาไว้เหมือนกันอย่างเช่นพรรคใหม่ชื่ออะไรไม่รู้เชื่อแต่ว่า
ครับ ครับ
ถ้าก้าวไกลถูกยุบพรรคมั่นใจเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็จะมีการแลนสไลด์อย่างแน่นอนแต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือนอกจากไปพูดประเด็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญแล้วอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
มีการเชิญชวนเหมือนพูดในลักษณะที่ให้ชาวนครศรีธรรมราชมาสมัครเป็นสมาชิกของพรรคนะอาจารย์เดี๋ยวเล่าให้ฟังเขาบอกแบบนี้ว่า
ฮะ
รวมตัวกันเลือกตั้งตัวแทนพรรคระดับอำเภอระดับตำบลตั้งกรรมการระดับจังหวัดทุกคนมีกลุ่มไลน์มีคอนแทคติดต่อกันให้พร้อมกับทุกสถานการณ์
ครับ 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 ครับ
มัดรวมกันไปข้างหน้าเตรียมพร้อมทางการจัดตั้งแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันแล้วก็บอกว่า
ครับ
พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชและภาคใต้เดินหน้าไปด้วยกันในกลางปีนี้ศึกแรกคือเลือกตั้งซ่อมเขตแปดเราจะแสดงให้เห็นว่าประชาชนรู้สึกอย่างไรกับต่อผู้มีอำนาจในประเทศนี้อาจารย์
ครับ ครับ ครับผม
คือ
ครับ
ไม่ใช่อืม ไม่ใช่แค่เลือกตั้งซ่อมนะเนี่ย
ครับแน่นอนครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าอาการประเมินสถานการณ์เนี่ยครับคุณวีรศักดิ์ครับ คุณปัทมาภรณ์ครับไม่มีพรรคการเมืองไหนเนี่ยประเมินสถานการณ์นี้ในในในสถานการณ์ที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับแล้ววันนี้พรรค
อืม
อืม
ก้าวไกลเนี่ยก็คงวิเคราะห์เหมือนผมนี่แหละก็เลยประเมินสถานการณ์ที่ร้ายที่สุด นะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับทาง
อืม
เอฟ ซี ของพรรคก้าวไกลนะครับเพราะว่าอนาคตใหม่กับก้าวไกลเนี่ยก็มีประสบการณ์ในเรื่องแบบนี้มายาวนานเพียงพอ นะครับแล้วก็ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการยุบพรรคเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับการต่อสู้ทางการเมืองของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
นะครับแล้วผมก็มั่นใจว่าด้วยด้วยด้วยตัวบุคลากรที่มีอยู่นะครับผมก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องไปหวั่นไหวอะไร นะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดตัวตึงทั้งหลายนะครับจะต้องมีเหตุเพศเพศภัยจากเรื่องนี้ต้องต้องออกจากวงการการเมืองไปแล้วจะมีใครมาทำงานแทน
อืม
ผมเรียนกับคุณวีรศักดิ์กับคุณปัทมาภรณ์เลยนะครับ อย่าไปดูแค่สสครับ
ค่ะ
ขอให้ไปดู
ยังไง
ทีมหลังบ้านของพรรคก้าวไกล นะครับผมยกให้ก็ได้ว่าลองไปดูทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลช่วงที่หาเสียงนะครับ พรรคก้าวไกลมีทีมเศรษฐกิจอยู่เจ็ดท่าน
อืม
นะครับเอาเป็นว่าไปสแกนดูเลยครับแล้วหลายแล้วแล้วท่านก็จะเห็นเลยว่าอ๋อผู้นำพรรค
อ่าผม search เลยนะ
รอบใหม่นะครับถ้าจะมีการยุบเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ จะไม่เป็นปัญหาอะไรเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลเลยเพราะนั้น เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงครับ
จริงเหรอฮะผมลอง search ดูแล้วนะเนี่ยอ้าว
จริงครับ ไป
คุณไหมคุณไหมไปแน่ๆแล้วหนึ่งคน
ไป search
<laughs> ถ้าถ้าเกิดว่าเป็น worst case จริงๆอย่างที่
ฮะ ครับ
อาจารย์ธนพรบอกเนี่ยนะก็เหลือใครอ่ะ
ครับ ไปดูได้เลยครับไปดูได้เลยครับเพราะว่าในตัวทีมเศรษฐกิจนะมีเจ็ดท่าน นะครับแล้วเราลองไปดูโปรไฟล์ก็ได้ครับว่าเจ็ดท่านเนี่ยนะครับแน่นอนว่าบางส่วนเนี่ยเป็นสสอยู่แล้วและบางส่วนก็อาจจะอยู่ในสี่
อ่าใช่
สี่สิบสี่คนก็ตัดออกไป เอาท่านที่ไม่ได้อยู่ในสี่สิบสี่คนนะครับเอาโปรไฟล์มาดูเรา
อืม
เรา เราก็จะได้เห็นเลยครับว่าใครจะถือธงนำนะครับในรุ่นต่อไปเพราะนั้นแฟนด้อมส้มทั้งหลาย
อืม
ไม่ต้องหวั่นไหวอะไรครับเรื่องนี้ชิลมากสำหรับพรรคก้าวไกลนะครับผมเรียนเสริมอีกนะครับว่า
อาจารย์จ้าบอกบอกตัวย่อได้ไหมอ่ะ
ครับ
บอกตัวย่อได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
<laughs> ขึ้นต้นด้วยอะไร
เอา เอาว่า ผมคิดว่าแฟนคลับนะครับของคุณวีรศักดิ์กับคุณปัทมาภรณ์นะครับ
อืม
เอาทำตามที่ผมบอกอ่ะ ไปเสิร์ชชื่อนะครับว่าทีมเศรษฐกิจตอนเลือกตั้งอ่ะเจ็ดท่านนะมีใครบ้างนะครับ
กับ
อืม
ท่านไหนที่ชื่อซ้ำกับสี่สิบสี่ท่านเอาออกไปก่อน นะครับเอาเอาเฉพาะชื่อที่ไม่ซ้ำนะครับแล้วก็ไปดูโปรไฟล์
อ่า
นะครับพอเห็นโปรไฟล์ก็พอมองออกนะครับว่าว่าท่านไหนจะปักธงนำเป็นท่านต่อไปรับรองว่าไม่คุณสมบัติเนี่ยนะครับไม่แพ้คุณพิธาไม่แพ้คุณชัยธวัฒน์
อืม
แล้วก็ไม่แพ้คุณสิริกัญญาสามตัวตึงในรุ่นที่สองแน่นอน
อืม
นะครับแล้วพอเห็นปุ๊บทุกคนก็จะบอกโอ้โห
อืม อืม
ไอ้อย่างนี้นี่เองอาจารย์จ๊ะแกถึงบอกว่ายุบก็ยุบไป ประเด็นอีกเรื่องนึงที่อยากจะเรียนนะครับคุณวีรศักดิ์ครับ
อืม
ครับ
พรรคการเมืองเนี่ยครับที่เขาทำงานการเมืองโดยไม่ใช้เงินนะครับ ยุบกี่ครั้งก็ไม่ได้มีปัญหาครับ นะครับ
ค่ะ
อืม
คนเป็นสสในนามพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นได้ไม่ไม่ใช่เพราะชื่อของเขาแต่เป็นเพราะชื่อพรรค นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
โอ้
แล้วเนี่ยนะครับเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นอีกกี่ชื่อเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับเพราะว่าตัวผู้สมัครเนี่ยนะครับก็ทราบดีว่าการต่อสู้ทางการเมืองของของทุกคนทุกพื้นที่ไม่ได้ใช้สตางค์
อืม
เพราะนั้นจะยุบไป
ค่ะ
อืม
กี่ครั้งก็ไม่ได้มีผลกระทบกระเทือนอะไรครับแล้วรอบนี้ นะครับรอบที่แล้วแปดสิบยุบไปเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบรอบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็คาดการณ์ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ น่าจะเกินกว่าสองร้อยห้าสิบนะครับ
โอ้อาจารย์แล้วเราไม่มอง
อืม
ครับ
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยเหรออีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเตรียมความพร้อมอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าเดี๋ยว
เขาเร่งเครื่องอยู่
จะมีเพื่อไทยอะคาเดมี่มาด้วยมาโคชชิ่งแบบก้าวไกลเลยเขาจะไม่พร้อมเตรียมความพร้อมเหรออาจารย์
ครับ ฮะก็ ก็ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเตรียมตัวกันให้เต็มที่ไงครับเพราะว่า
ครับ
เดิมนะฮะคุณป๋องผมเนี่ยเคยเรียนแล้วว่าการเมืองไทยตอนก่อนคำวินิจฉัยเนี่ยเป็นการเมืองที่สมดุลมากนะครับ คำว่าสมดุล
ค่ะ
อืม
คืออะไรครับคือหนึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลครองเสียงข้างมาก
อืม
นะครับแล้วรัฐบาลนี้ก็ไม่มีนโยบายไปแตะต้องชง ไปรื้ออะไรสารพัดแบบที่พรรคก้าวก้าวไกลเขาอยากจะทำ
อืม
ขณะเดียวกันก็พรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพประชาชนก็สบายใจที่มีพรรคฝ่ายค้านที่ตรวจสอบอย่างเข้มแข็ง นะครับฝ่ายผู้กุมอำนาจนะครับต่างๆก็แฮปปี้นะครับเพราะก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
นะครับ
อืม
รัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็เกาะกลุ่มการเป็นรัฐบาลไปเรื่อยๆก็ไม่ได้แตะโครงสร้างอะไร ต่างประเทศก็มองว่าเออเฮ้ยประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยที่แข็งแรง นะครับแต่ปรากฏว่าทันทีที่คำวินิจฉัยของศาลท่านออกมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าสมดุลการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยน นะครับคำว่าสมดุลการเมืองมันเปลี่ยนก็คือว่ามีคนจำนวนมากแหละที่มีความรู้สึกร่วมกันว่าเอ๊ะนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยแหมรู้สึกว่าเป็นตัวร้ายตลอดกาลหรืออย่างไรจะฆ่ากันให้ตายกันไปตลอด
อ๋อ
นะครับและแน่นอนว่าความรู้สึกของสังคมอย่างนี้นะครับมันจะนำมาสู่มันจะนำมาสู่แรงต้านนะครับทวีคูณแน่นอนครับ
อืม ครับอาจารย์อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยก้าวไกลเหมือนเหมือนจะจะเข้าดาวแล้วนะถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วในสมัยประชุมที่
ครับใช่ครับ ครับ
อยู่อยู่นะปัจจุบันเนี่ยเขาน่าจะต้องแสดงผลงานทิ้งท้ายไว้นะไว้ลายหน่อยไหมอาจารย์เราจะได้เห็นอะไรที่ที่พิเศษพิเศษไหมอาจารย์มอง
ครับ ใช่ครับแน่นอนครับ แน่นอนครับ ใช่ครับผมคิดว่าช่วงเมษาเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่คุณพิธาเคยบอกว่าตามไทม์ไลน์แผนงานของพรรคเนี่ย จะมีการเปิดอภิปรายซึ่งยังไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจใช่ไหมครับว่าเป็นการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติหรือว่าเป็นการอภิปรายไม่ไม่ไว้วางใจ
อืม
แต่ไม่ว่าจะอภิปรายอะไรก็แน่นอนครับว่าพรรคก้าวไกลก็จะการันตีนะครับว่าเต็มที่ทุกอย่างนะครับประเด็นต่อมาก็การอภิปรายงบประมาณวาระสามงบประมาณปีหกเจ็ดรวมถึงงบประมาณปีหกแปดวาระหนึ่งอันนี้ก็แน่นอนเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะครับพรรคก้าวไกลก็คงจะจัดเต็มนะครับ ระหว่างที่กำลังดำเนินการยุบพรรคเนี่ยนะครับผมก็ขอแทรกนิดหนึ่งว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะมีการเลือกตั้งสว นะครับ
สว
ผมก็ฟันธงมาตั้งแต่
อืม
อืม
ตั้งแต่ต้นปีแล้วฮะว่าเราจะได้เห็นปรากฏการณ์สวสีส้ม
ฮะ
พอยิ่งศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
อืม
บอกว่าอ่าล้มล้างการปกครองอันนี้สีส้มยิ่งส้มหนักเข้าไปอีก นะครับ
อืม
โอ้
พูดง่ายว่าไม่ต้องไปรอถึงการเลือกตั้งในรอบต่อไปหรือการเลือกตั้งท้องถิ่นช่วงปลายปีนี้เอาช่วงเลือกตั้งสวเนี่ยนะครับอันนี้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับแล้วผมเรียนย้ำนะครับว่าสวเนี่ยมีบทบาทมากนะครับเพราะว่าถ้า
อืม
เอฟ ซี พรรค พรรคส้มทั้งหลายนะครับรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำงานขององค์กรอิสระ ท่านจะเปลี่ยนแปลงองค์กรอิสระได้มีเพียงช่องทางเดียวครับก็คือว่าสวต้องเป็นสีส้ม
ค่ะ
เพราะสวเป็นผู้คัด
อืม
อืม
เลือกองค์กรอิสระครับ
แต่ว่าว่าการเลือกสวเขาเลือกไขว้กันเองเนี่ยอาจารย์เราประชาชน
อืม ค่ะ
ครับ
อย่างเราเราไม่สามารถไปใช้สิทธิ์โดยตรงเนี่ยอาจารย์ธนพร
ได้ได้ครับขอเพียงท่านมีอายุสี่สิบปี นะครับพูดกันง่ายๆว่าการเลือกสวนะครับคนที่มีสิทธิ์เลือกเนี่ยคือคนที่อายุสี่สิบปีแล้วไปลงสมัครสว
เออ
นะครับ
อ่
อืม
เราลองคิดดูว่าถ้าพลพรรคสีส้มทั้งหลายที่อายุสี่สิบขึ้นไปแห่กันไปลงแห่กันไปลงสมัครสว
า
ใครจะเอาอยู่ครับ
อืม
เพราะนั้นใครที่จะบอกว่าเออสวบ้านใหญ่จัดตั้งได้จัดตั้งได้นะครับถ้าพลพรรคสีส้มที่อายุสี่สิบปีขึ้นไปซึ่งมีอยู่หลายสิบล้านคนนะครับ ถ้าแห่กันไปลงสวแล้วก็บ้านใหญ่ยังไงก็บล็อกไม่อยู่ครับ
อืม
ถ้าเราเคยเห็นนะครับก็เคยเห็นปรากฏการเลือกตั้งประกันสังคมนะครับรูปแบบจะคล้ายๆกัน
ค่ะ
อ๋อ
แบบนั้นครับ
อ๋อตอนประกันสังคมนี้จากจากเจ็ดนี้ได้หกเลยนะอาจารย์จะ
อืม คือ
ใช่ครับซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะเขาควรจะได้เจ็ดพอดีว่าคุณสมบัติไม่ผ่านไปคนหนึ่ง
อ
นะครับ
อื
ืม
สวก็ก็ใกล้เคียงกันครับเพราะนั้นผมถึงเรียนไงครับว่าการเลือกตั้งเร็วๆนี้นะครับที่จะได้เห็นเนี่ยนะครับคือเลือกสวแต่ที่คุณชัยธวัฒน์ท่านพูดเรื่องสวไม่ได้เพราะว่าท่านเกรงว่าจะผิดกฎหมายเพราะพรรคการเมืองเนี่ยส่งสวไม่ได้
ม อ่า
นะครับและ
ใช่ใช่
อืม
ในความเป็นจริงพรรคก้าวไกลก็จะไม่ส่งสวแน่นอนแต่คนซึ่ง อึดอัดกับสภาพแบบนี้เนี่ยนะครับมีจิตใจเป็นสีส้มแต่อาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเขาก็มีสิทธิ์ลงสว นะครับแล้ว
อืม
อืม
คนกลุ่มนี้นะครับที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับให้มีสมาชิกวุฒิสภาเป็นสวสีส้มได้ครับ
ค่ะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าวุฒิสภาเป็นสีส้มไปแล้วเราก็คาดการณ์ไปได้ไหมคะว่าการเลือกตั้งที่จะ
อืม
ครับ
มีขึ้นในอนาคตเขาก็มั่นใจในเรื่องของแลนด์สไลด์สองร้อยห้าสิบที่นั่ง
แน่นอนครับเพราะว่าถ้าสวเป็นสีส้มนะครับกฎหมายต่างๆที่พรรคก้าวไกลเสนอนะครับและจะต้อง
ค่ะ
กลับมาในชื่อใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีสวเนี่ยนะครับเป็นอีกฐานอำนาจหนึ่งนอกจากสสซึ่งก้าวก้าวไกลเดิมก็ก็ได้อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยนะครับที่เคยที่เคยถูกมองว่านะครับเป็นเสี้ยนตำเท้าเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นคนที่อ่าหรือว่าเป็นกลไกที่เหนี่ยวรั้งความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากรรมการท่านเก่าๆก็จะหมดวาระไปตามกฎหมายท่านใหม่ที่จะเข้ามาส
อืม
อืม
วสีอะไรก็จะได้กรรมการองค์กรอิสระเป็นสีเดียวกันครับ
โอ้อีกฝั่งเขาไม่แข่งเหรออาจารย์จ๊ะ
เขาแข่งฮะเขาแข่งแน่นอนครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าแข่งกับ แข่งกับสีส้มนี่ลำบากครับเพราะว่าสีส้มไม่ใช้สตังค์ครับอันนี้ผมผมกล้าพูดเลย นะครับผมผมผมคิดว่าแนววิเคราะห์ของครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยนะครับก็เห็นเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งซึ่งหลายๆท่านไม่กล้าพูดแต่ผมกล้าพูดผมบอกว่าเหตุที่สีส้มไม่ต้องไปกลัวใครเพราะสีส้มไม่ใช้ตังค์ครับ
อืม อืม
อืม
เพราะนั้นอะไรที่ไม่ใช้ตังค์แปลว่าต้นทุนต่ำยุบกี่ครั้งก็ไม่ได้มีปัญหาครับ
เดี๋ยวเรารอนะ
ค่ะค่ะ
อืม เราต้องรอนะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวสวหมดวาระสิบเอ็ดพฤษภาคมน่าจะหลังจากนั้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยน่าจะมีการเลือกตั้งสวแล้วเรามาคาดการณ์กันอีกทีว่ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมอีกขอบพระคุณมากครับอาจารย์จ้าครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ